หลวงตาคะ อยากอยากให้หลวงตาพูดถึงลูกแก้วอะค่ะ ลูกแก้วที่นำไปวางเนี่ยค่ะหลวงตา
อ๋อลูกแก้ว ลูกแก้วมันก็เหมือนพระมันเป็นสื่อที่เราอธิษฐาน เวลาเราสวดมันก็ไปตามลูกแก้ว ก็ไปตามวิญญาณแถวนั้นน่ะภพภูมิ จะเป็น เทวดาทุกชั้นน่ะอยู่บริเวณแถวนั้นน่ะ ถ้าใครน้อมก็ได้ถ้าใครไม่น้อมก็ไม่ได้ เหมือนเราเปิดวิทยุล่ะ ถ้าเราเปิดแล้วก็ฟังได้ เราไม่เปิดแล้วก็ ฟังไม่ได้อย่างนั้นน่ะ มันเป็นสื่อในการสวดมนต์ที่เราสวดทุกวันเนี่ย ไปตามลูกแก้วไปตามพระที่เราอธิษฐานที่เราสร้างนั่นแหละ
สงสัยว่าถ้าลูกแก้วที่เขาได้ไปหมด
ก็ไปขอใหม่ดิ
หรืออธิษฐานเองได้ไหมคะ
ได้ดิ ตอนสวดมนต์เนี่ยก็มาตั้งไว้อธิษฐาน สวดละ
อย่างถ้าสวดสมมติสวดหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มก็เอาลูกแก้วที่เราซื้อมาเนี่ยตั้งที่บ้านเลย
ใช่ ก็อธิษฐานเวลาสวดมันก็เข้าตามลูกแก้วตามพระตามรูปลักษณ์ของ
แล้ว
เทวดาของรูปลักษณ์ของครูบาอาจารย์รูปลักษณ์ของพุทธะ รูปลักษณ์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับศาสนานะไปหมดละที่บ้านเราอะ หรือสถานที่ที่เราไปอธิษฐานหรือไปสร้างไว้นั่นแหละมันก็ไปหมดละ
อย่างนี้แสดงว่าลูกแก้วสามารถวางไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ
ที่ไหนก็ได้วางไว้ได้เวลาสวดก็ไปได้แต่คนรับล่ะ วิญญาณ ที่รับอ่ะ มันอยู่ที่เขาน้อมหรือเปล่านะ ถ้าเขาน้อมเขาก็ได้ล่ะเขาไม่น้อมเขาก็ไม่ได้
มีเหตุไหมคะที่วิญญาณไหนเขาไม่น้อม
เขาไม่รู้ คนที่ตายใหม่ๆสัมภเวสี พวกที่น้อมกับเทวดาแถวนั้น เขาเห็นทุกครั้ง เขาก็มารอแถวนั้นแหละ
มีหลายท่านนะคะสร้างบ้านใหม่แล้วก็บ้านก็จะมีเสาใช่ไหมคะเขาก็จะเอาลูกแก้วไปใส่ไว้ในเสาเนี่ยค่ะ
ซึ่งมีตั้งนานแล้วสมัยหลวงปู่แล้ว บางคนเอาไป วางรอบบ้านเลย วางในดินน่ะขุดในดินพอไปวางไว้เดี๋ยวเด็กมันก็ไปทิ้งอ่ะขุดลงไปในดินก็วางรอบๆมันนะ
หลวงตาคะขอขอเรื่องลูกแก้วสักนิดได้ไหมคะ
นกแก้ว
ถ้าลูกแก้วนี้ไม่ถึงมือหลวงตาแล้วเขาอธิษฐานเองได้ไหมคะ
โอ้โห สมัยก่อนหลวงพ่อท่านบอก สมัยก่อนนะท่านจะเสกพระอะไรก็ช่างมีคนมาให้ท่านเสกเอ้าช่วยกัน ช่วยกันเลย ท่านให้ช่วยเลย นึกไปถึงพระเจ้าองค์ปฐมนั่นนะลงมาว่าเวลาอธิษฐานอะไร อย่าไปทิ้งพระ องค์ปฐมโดยเด็ดขาดท่านบอก พระเจ้าเองห้ามทิ้ง เองจะทำอะไรก็ช่าง นึกถึงพระเจ้าก่อนนะแล้วค่อยว่าถึงหลวงพ่อ เวลาอธิษฐานอะไร อ้าว ท่านไงช่วยกันบารมีเองมีเท่าไหร่ก็ ไปอยู่ที่พระ เนี่ยพระที่อธิษฐานนี่แหละท่านนะฝาก ฝากบนไว้กับพระ เป็นกระแสเดียวกันกับพระ ที่อยู่ในโลกเนี้ยท่านว่าเป็นกำลัง ไตรสรณคมทั้งหมดนั่นแหละ ใช่ไหม ผ่านเราเนี่ยผ่านเราทุกคนนะมีรูปมีนาม ก็ไปที่พระนั่นแหละ
ที่ลูกแก้วไป
เออลูกแก้วก็เหมือนกัน
อืม
แก้วสารพัดนึกของพระโพธิสัตว์หรือของ พระจักรพรรดิหรือเทพพรหมทั้งหลายทั้งสามโลกธาตุเนี่ย เป็นกระแสเดียวกันกับลูกแก้วที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเนี่ยนึกถึงพระเจ้านึกถึงข้าจบแค่นั้นแหละ ชั่ว อึดใจ เป็นสื่อกระแสเดียวกัน กับลูกแก้วสารพัดนึก ลูกแก้วของผู้ที่มีบุญทั้งหลายเนี่ยเอาแบบสั้นๆก็ได้ แล้ววางไว้เลยแต่เนี้ย
แล้วพอวางเนี่ยค่ะหลวงตาบังเอิญมีคนไปข้ามไปเหยียบเนี่ยค่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอก คนจะข้ามคนจะเหยียบมันไม่เกี่ยว มันจะไปเกี่ยวอะไร โลกมนุษย์เนี่ย มันไม่ใช่มีดี และมันไม่ใช่มีไม่ จะไม่มีสิ่งที่ไม่ดี ดีก็ไม่ดีมันก็อยู่ในโลกนี่แหละ ก็เหมือนเราแหละ จิตเรานี่แหละ มันก็ดีถึงไม่ดี มีอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เวลาเราคิดถึงความดีความไม่ดีก็ไม่มาละ
ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีกำลังปู่ทวดหลวงปู่ดูได้โปรดครอบวิมาน
มนุษย์ในโลกเหมือนกัน สิ่งที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยมันสะสมมันโอ
ให้สัตว์นักขี่เหล่านี้ให้มีชีวิตอยู่รอดปลอ้ดภัย
ย
ดับทับอายุขัยด้วยเถิดสัพเพ
ทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละท่านบอก เพราะนั้นของดีอยู่ที่ไหนมันก็คือของดีไง ของดีอยู่ในส้วมก็ยังดีอยู่ไง เข้าใจไหม
อันพระคุณพระพุทธา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าภาวนา รวมทานศีล และบารมีสมเด็จพระชินสี แห่งโพธิญาณ ท่านทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ ให้ได้หลุดพ้น เข้าถึงพระนิพพาน